ถอยหลังดีกว่า ไม่ไป เฮ้ยถอยหลัง ถอยหลัง ได้ยินถอยหลังแล้วเดินดีกว่า คืนไหมคะ
ช่วงประมาณสักตี 3ได้กว่าประมาณนั้นซ้ำ ที่
มีเสียงมันเผือ
ดังบุ้งแล้วก็ฟังกันก็ว่า
เข้าพัก
ครับนี่เนื้อเดียวดังเลยแล้ว
ได้เดี๋ยว เตโก้ปังนะครับ นี่เตโก้ปัง นี่เตโก้ปัง แล้วก็นี่เตน้ำตกครับ ก็ปังกับน้ำตกเดียวไม่ไกลเองครับ
เลยน่ากลัวนั่นกัน
ไม่น่ากลัวมันเป็นยินไปอีกวะ ได้มา
ได้ ได้เลย